ว่าไงสกู๊ป
เฮ้ยเลิกเล่นได้ไหม กูโดนฆ่าก่อนเลย ผมบอกให้นะ คนอย่างผมอ่ะไม่เป็นหรอก
เงียบ
เออว่าลืมสั่งเออมันก็ถึงเวลาที่ผมจะเล่นเพราะมีคน request มาให้ผมเล่น ซึ่งตอนนี้ผมคือเออโจสเก้ไอ้เฟอร์ดินานด์มันตามอะไรผมมาทำไมวะเนี่ยเอจะว่าไปแล้วผมก็ไม่ได้มีเวลาที่จะทำความรู้จักกับใครเลยนะเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมมาที่นี่ทำไม แต่ที่แน่มนุษยชาติของเรานั้น ผมได้รับรายงานมาว่ามีเอเลี่ยนมาแฝงตัว ผมก็อยากจะรู้ว่าเอเลี่ยนตัวนั้นหน้าตาเป็นยังไง แต่คงไม่ใช่ผมหรอก
เมื่อกี้เหมือนน้องเห็นแบบคนเดินไปอยู่สามคนน่ะ
ใช่
มันมันก็เดินทุกคนนั่นแหละ เออ มันไม่มีใครไม่เดินหรอก เอาอย่างนี้ตามชื่อลุงเลย ไม่ใช่ผม
น่าสงสัย
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย
จำได้ว่าเนี่ย
ถ้าเกิดถ้าเกิดโหวตลุงอ่ะบอกกันเลยว่าคุณจะเสียใจ
เฮ้ย
อ่า
สีม่วงอยู่ที่ห้องเดียวกัน แล้วก็ตอนนั้นมีสีส้มอีกคนด้วย แต่ว่าหาสีส้มไม่เจอตอนเข้าไปห้อง
ผมเห็นลุงอยู่ทิ้งขยะอยู่ตรงตู้น้ำ
อืมใช่ใช่
สีน้ำเงินเดินมา
ใช่ใช่แล้วสีน้ำเงินหายไปเลย
เราว่าน่าจะเป็นการ
ตามผมเปล่า
สีอะไรอ่ะมุดท่อใครมุดท่อสีอะไร
ผมไม่รู้ครับผมเดาเพราะว่า
อะไร
คือเราเข้าไปในห้องที่มันมีควันๆใช่ไหมแล้วก็เข้าไปข้างในไปทำ task สองอัน
ทาดอะไร เห็นท
ทาดไข่มั้ง ตลกอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้โหอะไรวะเนี่ย ว่าผมโดนตาม สีม่วงสะกดรอยตามผมเดี๋ยวไอ้สีม่วงเนี้ยมันก็จะบอกว่าผมเห็นสีเขียวไปทำอะไรตรงท่อไม่รู้ ถ้าเกิดเขาใส่ร้ายมาอย่างเงี้ยก็ต้องชัดเจนแล้วว่าเขาต้องเป็น impostor แฝงตัวมา ต้องเป็นเอเลี่ยนแฝงตัวมาอยู่แล้ว
One hour later.
เขาต้องเป็น impostor แฝงตัวมา ต้องเป็นเอเลี่ยนแฝงตัวมาอยู่แล้ว
ไหว แล้วตอนทำ quest สุดท้ายด้านบนน่ะ เดินมาพร้อมกัน
เงียบ เออ
โอ้ยกำลังจะกลับไปกดเต่าเลย
โจบอกพี่โจอยู่ไหนนะ
ก็เมื่อกี้สวนกันตรงคาเฟ่
ตัวละครนะอยู่ข้างล่างผมเลย
ใช่ครับคุณต่อหน้าศาลที่เคารพคุณพูดแบบนี้ได้ยังไง
ผมพูดความจริงครับศาล
เขาก็บอกแล้วในภาษาอังกฤษอ่ะ is am I เห็นไหมสามอย่างอ่าไม่แก้ ไม่แก้ เนี่ย
ผมว่าหวดลุง น่าสงสัยจัง
ผมบ่นลุงเลยแหละ
ผมมีหน้าที่ผมมาถ่ายคลิปผมก็ entertain มาถูกว่า ผมมีหน้าที่พูด ผมมีหน้าที่ต่อให้ผมไม่เป็นผมก็ต้องปั่น เพื่อให้คนที่เป็นอ่ะมันโดนปั่น
เราจับคนร้ายกันอยู่ครับศาลที่เคารพ
เอางี้คุณสงสัยใคร แต่ผมบอกเลย ไม่ใช่ผมอ่ะ เฮ้ยพอผมตายแล้วผมก็ร้องเพลงได้เนี่ย You ain't got no
เฮี้ยนจริงๆ
<laughs> Granny on time
เจออยู่ตรงไอ้ท่อควันฟู่ๆอ่ะ
ด็อกเตอร์เฟอร์ดินานด์สมกับเป็น
ใช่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 
impostor จริงๆเขามีทักษะในการ
ที่ที่ เข้าไปที่ reactor เห็นสีส้ม
หลอกล่อลูกล่อลูกชน
ซ่อมแสดงว่าฆาตกรมุดท่อ
พี่อินก่อนหน้านี้อยู่ห้องไอ้นี่ห้องไฟอะที่แก้จอดับไฟอะแล้วก็ลงไปด้านล่างพี่อินสวนกับน้องไปแล้วน้องเข้าไปในห้องไฟนั่นแทนไปดาวน์โหลดข้อมูลแล้วก็แก้คอมตอนมันแจ้งเตือนขึ้นมาเมื่อกี้
คือไม่รู้ว่าฆาตกรอ่ะเดินสวนขึ้นมาแล้วกลับลงไปหรือว่ามันมุดท่อ
ผมได้แค่เฝ้าดูพวกเขา
คนเข้าไปซ่อม
แสดงฝีไม้ลายมือในเรื่องของการใช้ปาก
เข้าไปซ่อมไฟเดินออกมา
นี่แหละ
ใส่พี่
เล่นปากให้มีประโยชน์เชียประโยชน์มาจากปาก อืม
หรือว่า
ใช่นะ
ลุงพีเจอเพชรแล้วเนี่ย
โอ้
เรามาติดตามดูเฟอร์ดินานด์นักฆ่าของเราดีกว่าอ้าวเขาหายไปไหนแล้ววะ
เจอศพที่คาเฟ่ทาเรียค่ะ
มีใครน่าสงสัยไหมครับ
พี่อินก่อนหน้านี้พี่อินไปปิดออกซิเจนใช่ไหม
ใช่ครับผมปิดออกซิเจน
ใช่
เพราะว่า
ด้านล่างครับผม
อูอยู่ซ้ายล่างอ่ะ
แปลว่าแปลว่าไม่ใช่พี่อูไม่ใช่พี่อูละ
แสดงว่าฆาตกรน่าจะหมดท่อ
แปลว่า
แล้วถ้าเป็นบ่า
น้องไม่รู้จะโหวตน้องก็ได้อะ
อืมต่างคนต่างบัฟไปมาแต่ความจริงเป็นเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น มีการโหวตผู้บริสุทธิ์ออกไป
โห เห็นไหมแล้ว
Take my hand ไปประโยชน์ของเกมนี้คือการใช้เหตุผลเพื่อเป็นการพูดคุยกันนะครับ
ใช่ครับทุกคนต้องมีเหตุผล
ผมรู้สึกผมรู้สึกพลาดที่ผมตั้งชื่อนี้
แล้วไปโบยตัวเองด้วยนะเขาอุตส่าห์บอกแล้วว่าสองคนอยู่ใน
ผมอ่ะกำลังซื้อใจไงเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ Among Us คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชื่นชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เดี๋ยวผมต้องไปเขาเรียกว่าผมต้องไปรวบรวมทักษะในการเล่น Garry's Mod Murderer สมัยก่อนมาในเกมนี้ให้หมดนะครับ
ไม่อยากเป็น
โอเคยังไงถ้าเกิดว่าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ
แล้วคนเราต้องมี